เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ LASWIM Salt Chlorinator อี ซี Series รุ่น อี ซี สิบหก สิบหก กรัมต่อชั่วโมง น้ำหนักรวมทั้งกล่อง สองจุดห้าแปด กิโลกรัม sizing สามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ สองร้อยห้าสิบ มิล Power Supply ตัวเครื่องที่ประกอบ union เรียบร้อย คู่มือ เรามาดูการติดตั้งเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ อี ซี Series ครับ เป็นเครื่องเกลือที่ติดตั้งง่ายมากที่สุดครับ ใช้งานง่ายมากที่สุด ฟังก์ชันการใช้งานไม่สลับซับซ้อน Power Supply ครับ เรามาดูไดอะแกรมรวมการติดตั้งครับ ท่อทางดูดที่มาจากสระครับ หัวดูดตะกอนสะดือ skimmer เข้ามาที่ด้านดูดของปั๊มครับ จากนั้นก็ผ่าน check valve มาเข้าถังกรองครับ น้ำที่ผ่านกรองเข้ามาสู่ตัวเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ ผ่านระบบเกลือเสร็จน้ำดีไหลเข้าสระครับ